สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาส่องโมเมนต์ความน่ารักบอกเล่าเรื่องราวที่เธอไม่อาจเก็บไว้คนเดียวเกี่ยวกับ BLACKPINK ของยุน STAYC เมื่อเธอได้พบกับลิซ่าไอดอลของเธอเป็นครั้งแรก เธอพยายามจะดู cool แต่ก็ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงเพราะความตื่นเต้น จากคลิปล่าสุด STAYC ได้ถ่ายแบบกับ Esquire Korea พร้อมกับได้นั่งสัมภาษณ์สำหรับช่อง YouTube ของพวกเขา ซึ่งจากคลิปสมาชิกทุกคนก็มีการแบ่งปันเรื่องราวที่น่าสนใจมากมายเกี่ยวกับตัวเอง เมื่อถึงคิวของยุน เธอก็ได้พูดถึงไอดอลของเธอพร้อมยืนยันเช่นเดิมว่าลิซ่าคือแบบอย่างของเธอ และเปิดเผยเรื่องราวความล้มเหลวเรื่องน่าอายในการเป็นแฟนคลับ ที่พยายามจะ cool ตอนที่ได้พบกับสมาชิกแบล็คพิงค์ในรายการอินกิกาโย ยุนกล่าวว่า Lisa blackpink คือไอดอลของฉัน ที่จริงฉันบังเอิญได้เจอกับเธอตอนเป็น MC ในรายการอินกิกาโย ฉันดีใจมากๆ แต่เพราะตอนนี้ฉันเป็นไอดอลด้วย จึงพยายามจะไม่แสดงความตื่นเต้นออกมา แต่เมื่อฉันพูดว่าสวัสดี ทุกอย่างพังทลาย ฉันไม่สามารถทำตัวเย็นชาต่อหน้าลิซ่าได้ ไม่ว่าเธอจะพยายามแค่ไหนก็ตาม ฉันดีใจมากเมื่อได้พบและทักทายไอดอลของฉัน สำหรับยุนตั้งแต่ก่อนเดบิวต์เธอได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก เพราะเธอมีความคล้ายคลึงกับลิซ่า ทั้งสองสาวมีทั้งหน้าม้าริมฝีปากอิ่ม และรอยยิ้มที่น่ารักสดใสเช่นกัน เคบีซูมกล่าว และนี่ค่ะก็เป็นโมเมนต์สุดประทับใจของยุน STAYC ที่นำมาเล่าให้แฟนๆได้ฟัง ในขณะเดียวกัน STAYC เพิ่งเปิดตัวมินิอัลบั้มแรก ชื่อ Stereotype และ MV สำหรับเพลงไตเติ้ลชื่อเดียวกันเมื่อต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมา ซึ่งแน่นอนว่าทางวงก็ได้รับคำชมมากมายสำหรับเพลงที่ติดหูและภาพที่โดดเด่น เพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ดู ก็สามารถเข้าไปชมกันได้ตามลิงก์ใต้คลิปเลย ส่วนใครมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ